รอรับเงินสด หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับสองกลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบนะครับคุณรอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้เลยสำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะมีการโอนให้ในวันที่ สามสิบ มกราคม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมเหลืออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรโดยจะให้บุตรหนึ่งคนต่อ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับสตางค์ก็ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับที่คุณเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินสมทบตามที่ประกันสังคมกำหนดนะถึงจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเนาะหากพี่น้องผู้ประกันตนท่านใดนะครับจะสตางค์ตามข่าวอะไรนะครับก็สามารถไปถามไถ่กดติดตามได้ที่ Facebook Page หรือ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียเนาะส่วนใครที่ชอบดู YouTube อยู่แล้วก็กดติดตาม YouTube ไว้อย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ